ไปแล้วครับผม เอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไอ้ที่สองมาครับผม เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วครับ ลองทั้ง อยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่า ดูสิ งัด โอ้โห อัดอีกแล้วครับอัดอีกแล้ว อัดอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับผมเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับผมจับปัดใจ โอ้เอาอีกแล้วกดแล้วกดแล้ว กดอีกแล้วครับผม ไปแล้วคัน โอ้ โอ้เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับเอา ต่อหน้าต่อตาเลยท่านผู้ชม โอ้โหตัวนี้แรงครับ เอาละครับผมกดแล้วกดแล้วโอ้ยไอ้ อุ้ย กดแล้วครับกดแล้ว
โอ้ ได้เหรอ
โอ้นั่นนั่นนั่น มันนกหรือปลาเนี่ย โอ้ปลาปลาถึงว่านก
เอาขึ้นนี่แหละ
ก็สวัสดีครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel น้าปลาหมึกครับผมน้าปลาหมึกน้าปลาเล็ก หมึกเล็กตกปลาพาเที่ยว วันนี้ก็ออกหมายเช่นเคยครับเป็นวันหยุดนะครับวันเสาร์ วันหยุดของใครหลายคนกับอากาศครึ้มๆนะครับผม ก็ไม่รู้จะไปหมายไหนก็ คิดไม่ออกบอกไม่ถูกก็เลยมา ลงบ่อคลอง16เช่นเคยครับผมบ่อที่ยังไม่มีชื่อ ฝั่งทางนู้นเป็นเกษตรสมบูรณ์นะครับที่เขาปิดนะครับฝั่งนู้นเขาปิดแล้วนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือ บึง300,000 Fishing Camp ก็จะเปิดให้บริการนะครับกับตรงนี้เป็นบ่อหน้า เจ้าของยังไม่ได้ตั้งชื่อครับผม ก็มากับเหยื่อของน้าปลาหมึกเช่นเคยครับ ผสมน้ำที่หมายใช้ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้อากาศครึมๆรถเข้าลึกไม่ได้นะครับ รถน้าปลาหมึกเข้าลึกไม่ได้บางท่านก็เข้าได้ถ้าล้อดีๆหน่อยล้อแบบว่าเกาะดีๆหน่อยก็เข้าได้แต่รถน้าปลาหมึกลื่นนะ <laughs> ก็เลยจอดไว้ตรงปากนิดนึง แล้วก็แบกของเข้ามา <laughs> แต่บางนะบางท่านก็เข้าไปลึกได้นะครับนู่นอย่างทางนู้นเข้าลึกได้ครับฝั่งนู้นก็มีรถที่เขา ล้อปกติของน้าปลาหมึกเข้าได้ครับผมเดี๋ยวลงสัก5 คันครับชุดเดิม8 ฟุตนะครับผม ติดตามเชียร์ตามชมครับ ก็มีเวลา ทั้งวัน เป็นใช้เป็นคันอาชิโนะ โลคอลนะครับ ระยะ8 ฟุตแล้วก็ รอกอาชิโนะแบทแมน ขนาด 3,000 นะครับเบอร์ 3,000 เป็นตะกร้อรีเวทนะครับ รีเวทวันนี้ใช้4 เซนเลยครับผม กะว่าปั้นเหยื่อผมไปเลยครับ เม็ดโฟมเป็นเม็ดโฟมสีนะครับผมขนาด3 มิล ไม่รู้ว่าโฟกัสหรือเปล่านี่นะครับ จับไปครับผม ต้องรีบครับเพราะว่าสายแล้ว
เป็นลิงใหญ่
7 โมง 7 โมงกว่าแล้วครับจะ8 โมงแล้วเพราะว่าน้ำปลาหมึกมาสายแล้วก็ อากาศมันครึ้มด้วยครับผมวันนี้
นี่
อากาศไม่ค่อยจะเปิดเท่าไหร่
โล9อ่ะ
ยังเสียวๆอยู่ว่าจะออกยังไง <laughs> ตอนนี้เบอร์7นะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวปั้นประมาณนี้ครับ โอเคครับคันแรกครับผม โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ลงคันเสร็จสับเรียบร้อยครับ8 โมงกับอีก28 นาที ฝนทำท่าจะตกอีกแล้วครับ ไม่รู้รถจะออกได้หรือเปล่าต้องถอยรถไปไว้ก่อนหรือเปล่า ไปแล้วครับผม วัดแล้วโหดเลยครับ
ตกเลยอะ
มาแล้วครับแต้มแรกครับผม โอ้ มาอย่างเร็วเลยครับนู่นเลยครับนู่นโอ้โหแรงด้วย มา มาแล้วครับต้อนรับ
ใหญ่ไหม
ยี่สกไซแวน ลากขึ้นเลยนี่
แรงอ่ะ
<laughs> กินแรงครับผม เป็นไงครับยังไม่ถึง5 นาทีเลย <laughs> เอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ
เอาแล้วอ่ะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไอ้ที่สองมาครับผม <laughs> โอ้โหโดดเลยครับตอนนี้
โอ้ยกระโดดอยู่น่ะ
โอ้โหตัวนั้นจะลงน้ำซะ กินดุมากครับผม ดุดันไม่เกรงใจใคร ลงน้ำซะ มันลื่นนะ นี่แต้มที่สองครับผมมาอย่างเร็ว เดี๋ยว ขอเอากระชังลงน้ำก่อน โอ้โอ้ สลองกระชังใหม่กัน มาเป็นคู่ เอาอีกแล้วครับ อัดเลยครับผมอัดเลย เผลอไม่ได้ครับผม เผลอไม่ได้เผลอไม่ได้นะครับท่านผู้ชม โอ้โหน้ำ ลากเลย ลื่นนะครับลากขึ้นอย่างเดียวครับผม โอเคนะครับ โอ้เอาเลยครับ เบาทั้ง โอ้ย แบบนี้มันต้อง แบบนี้น่าจะเป็นปลาจีน งัดโหดๆไปเลย ไอ้อัดอย่างเดียวครับ อัดอย่างเดียวครับท่านผู้ชม สายอัดสายโหด ปลาอะไร ว่าแล้วเชียว ต้องลากขึ้นอย่างเดียวครับมันลื่น หนักมันนะครับ นี่ครับผม
ทำมาดินแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ ติดเลยติด
ไปแล้วมั้งโอ้โหเอาแล้ว
ยางนั่นดีนั่นแหละติดคอแล้วนะ
เผลอไม่ได้ครับผม
ไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้โหไปเอาของอยู่รถนะครับท่านผู้ชม วิ่งไปเอาของอยู่รถครับ
ติดเรียกเลยไม่ได้เลยอ่ะ
อย่างนี้ครับเดี๋ยว จะทำให้ดู นี่ โอเคครับนะครับท่านผู้ชมครับวิธีป้องกันคันพุ่งเหมือนเดิมนะครับ ฝังก้นไปเลยครับ แบบนี้เลยครับ
เข้าดีเข้าเลย
วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งอีกแล้ว โอ้โหอยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่า อยู่สิ งัดสุดโหด เอ้ย มาสิ เดินไม่ได้เลยครับผมเดี๋ยวของกินอีกแล้วยี่สก นี่ครับผม งัดโหดอีก โอ้โห อัดอีกแล้วครับอัดอีกแล้ว อัดอีกแล้วโอ้โห อะไร ทำไมลอกไม่ดัง ยี่สกล้วนๆ นี่มันดงยี่สกชัดๆ โอ้ฝนมืดมาหมดเลยครับผม ไม่รู้ว่า จะอยู่ได้อีกสักกี่นาทีนะครับท่านผู้ชม แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงชั่วโมงเลยครับอัดไปเกือบ น่าจะ 7-8 แต้มแล้ว โอ้ยังเสี่ยงเข้ามาอีก
อีกแล้วฮะ
เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับผมเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับผมกินจัดปัจจัย โอ้ เอาแล้วครับ รถก็มารถปลาก็มา เอาไปครับเอาไปครับ โอ้โห พอดีรถเข้ามาครับท่านผู้ชม เอาหลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดเลยช้าไปหน่อยมาครับ โอ้เอาอีกแล้วกดแล้วกดอีกแล้ว กดอีกแล้วครับ กดอีกแล้วครับตอนนี้รู้สึกจะแรงครับ โอ้โห ตามมาแล้วครับตามมาตะกี้ อัดโหดๆไปเลย วันนี้เอ้ยแรงแท้ ไอ้ยี่สกครับแรงดีขนาด ใช่จริงๆ โอ้ โหดโหดโหดเลยครับ เราก็ดูไปเรื่อยๆครับผม ผ่านมา1 ชั่วโมง จะงัดอยู่เจ้าเดียว ไปแล้วคัน โอ้ ขนาดงัดดากไปนะครับท่านผู้ชม โอ้ โอ้กินโหดจริงๆคันที่หักมานี่ โอ้โห เด็ดกระดอนเลยครับ นู่น มาอีกแล้ว เหมือนเดิมครับ โอ้โหน้องกินโหดเกิน นี่ โอ้ยนะครับเอาแล้วครับเอา ต่อหน้าต่อตาเลยท่านผู้ชม โอ้โหตัวนี้แรงครับ ฟ้าก็ร้องรอกก็ลั่น เป็นยังไง โอ้ตัวนี้แต้มตัวนี้สวยนะครับผม มีไซส์สวยครับ มัดเหยื่อแทบไม่ทัน สวยๆครับ เอาละครับผมกดแล้วกดแล้ว ไอ้ อุ้ย อะไรของมันเนี่ย ลอกทำไมไม่วิ่ง โหโหดจริงครับ เผลอไม่ได้เลย มาแล้ว ปลาอะไร ไปเติม <laughs> โอ้ ผมเสียลืมเปิดหน้าลอกนะ <laughs> นี่ครับผม โอ้กดนะครับกดแล้ว โอ้โห งัดอย่างเดียวงัดอย่างเดียว งัดอย่างเดียว งัดมันอย่างเดียวเลยครับท่านผู้ชม โอ้ย โอ้ย อะไรโอ้โหเจ้าเดิม เฮ้ย เป็นยังไง เต็มปากครับผม โอ้ เราก็นึกว่าตัวอะไร <laughs> เล่น โอ้เล่นเป็ด <laughs> โอ้
ติดเบ็ดจนได้แหละ
โอ้นั่นนั่นนั่น มันนกหรือปลาเนี่ย
ปลาโดนแล้วยี่สิบ
โอ้ปลาถึงว่านก โอ้
เลยอ่ะ
โอ้ ตามมากินปลาสิ นกก็กินปลาก็กิน
มาเที่ยงคืนนู่น มาให้ยุงกัดด้วยมันน่ะ มาให้ยุงกัดก็ตายเลย ไม่รีบอะไรขนาดนั้น ไม่รู้มัน
มาอีกแล้วครับยี่สกเหมือนเดิม ตัวนี้ไซส์สวยนิดนึง
ปลานั่นมันยังกระพงเหรอ
ผมเต็มคำ ผู้ชม ตอนนี้ก็เป็นเวลา 12:10 น.ก็เงียบไปน่าจะได้ เป็นชั่วโมงครับ เพราะว่าอากาศ ลมแรงมากแล้วก็ ฝนน่าจะมาแน่ๆครับรอบนี้ มาเลยครับ ยังไงเราขออนุญาตเก็บคันแล้วสรุปแต้มให้ชมก่อนนะครับผม ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่า อันตรายครับผมเดี๋ยวออกไม่ได้ ครับผม ก็ มาคนเดียวด้วยเดี๋ยวจะเก็บของ แต้มให้ชมครับ โอ้โหครับผม อาจจะ <laughs> จัดจริงครับผมจัด ช่วง2 ชั่วโมงแรกครับผม ปลาหมึกงัด แต่ว่าน้ำปลาหมึกไม่เอากลับนะครับผมจะให้น้าข้างๆไปกิน ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตาม ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกสนุกมันๆ จัดจริงครับผมขอบคุณหลายๆครับ ครับไว้เลยครับเนี่ย ทุกหมายแน่นอนครับผมขอบคุณมากสวัสดีครับ ส่วนปลาผมไม่เอากลับนะครับเดี๋ยวจะให้นะข้างไปนะครับ